นายหลอกลวงฉัน ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก ไม่ต้องโทรมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าแพ้เอ้า
เพราะเรามันจนเลยโดนเท
แพ้จ๋าแพ้จ๋า มีข่าวด่วน
อะไรอะพิมพ์
นี่ เธอเห็นเด็กใหม่ที่ย้ายเข้ามาหรือยัง
ใครอ่ะ
เด็กใหม่เนี่ยเขาลือกันว่าจะมาย้ายมาอยู่ห้องนี้นี่แหละแล้วเขาบอกกันว่าหล่อมาก
อ้าวเหรอ
อยู่ที่โรงเรียนเก่านะเขาเป็นเดือนโรงเรียนด้วยแหละ เนี่ยอาจจะใกล้มาแล้วก็ได้นะฉันอยากจะรู้จริงๆว่าจะสมคำร่ำลือหรือเปล่า หุย คนนั้นเขาเป็นเดือนโรงเรียนเธอเป็นดาวโรงเรียน เดือนกับดาวมาอยู่ห้องเดียวกันเลยเหรอเนี่ย
นี่ใช่ห้องสี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ครับเด็กใหม่ใช่ไหม เชิญเลือกที่นั่งได้เลยนะ ยินดีที่รู้จักนะ คือว่า อันนี้ที่นั่งฉัน ไม่เป็นไร ขอโทษนะคะ เชิญ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อแพรค่ะ
แพรเหรอ เราชื่อครับนะ
อะไรอ่ะที่เราทำไม่เห็นจะสนใจอ่ะ10 ปีผ่านไป นี่แพรฉันทำงานเหนื่อยมากเลยเอาไว้เดี๋ยวลาพักร้อนไปเที่ยวกันนะ
เออ ไปไปไป
เอ้ยฉันว่าไปภูเขาดีไหมเอ้
ฉันว่าไปทะเลดีกว่านะ
ย ไม่นะฉันว่าไปภูเขาดีกว่าเพราะภูเขาเนี่ยอากาศเย็นสบายมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายมีประสบการณ์โดนทากเกาะด้วย
ฉันว่าไปทะเลดีกว่านะไปดำน้ำดูปะการังมีปลาด้วย
หุยแต่ว่า ไม่ชอบฉันไม่ชอบว่ายน้ำเท่าไหร่อ่ะปีนเขาได้ด้วยนะและอีกอย่างนะที่ภูเขาเนี่ยมีลิงให้ถ่ายรูปฟรีด้วยนะไม่เสียตังค์สักบาท <laughs> หุย หุยแพ้เห็นผู้ชายคนนั้นไหมอ่ะหุย ดูเหมือนจะหล่อมากเลยอ่ะ
รับอะไรดีคะร้านเรามีทั้งชากาแฟแล้วก็พวกอิตาเลียนโซดาทั้งหลายค่ะ
คนไหนอะพิมพ์
ก็คนนั้นไงที่ใส่เสื้อดำกางเกงดำอ่ะเห็นแค่แผ่นหลังก็รู้แล้วว่าต้องหล่อแน่นอน เฮ้ยเธอเขาหันมาแล้วเขาหันมาแล้ว เฮ้ย หืม ครับเหรอ
อ้าวรู้จักแล้วเหรอพิมพ์
โอ้ยแพ้ก็ครับไงเด็กห้องสี่ห้องเราที่หล่อๆไง <coughs> สวัสดี
สวัสดีครับแพ้จำเราได้ไหม
สวัสดีครับทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
เออขอโทษนะครับมีพอดีมีสายเข้า ฮะได้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการให้ ขอโทษนะครับผมต้องรีบกลับไปออฟฟิศ
อ้าวจะไปแล้วเหรอไม่ได้เจอกันตั้งนานแหมมานั่งคุยกันสักหน่อยไม่ได้เหรอ
ขอโทษทีนะพอดีมันมีงานด่วนนะ
เออเดี๋ยวครับว่าแต่นายทำงานอะไรอ่ะ
ก็คอยดูแลบริษัทอะไปก่อนนะแล้วค่อยเจอกันใหม่
เฮ้ยแพ้ ทั้งหล่อแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นคนดูแลบริษัทเป็นเจ้าของชัวร์
หรอ
เฮ้ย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 นี่ฉันจำได้นะแพรตอนเด็กๆอะครับชอบเธอไม่ใช่หรอแหมฉันจำได้นะครับแบบไม่สนใจใครในห้องเลยนอกจากเธออะวันแรกมานะครับก็แย่งที่นั่งฉันมานั่งข้างเธออะแล้วเมื่อกี้ฉันทักครับสนใจฉันที่ไหนล่ะเข้าไปก็ทักหาเธอเลยแหมสงสัยจะยังมีใจให้อยู่แน่ๆ
อืมโอเค ไว้เจอกัน
แม่แพร คุยโทรศัพท์กับใครเหมือนจะไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยนะ เอ้ยมีหวานใจแล้วเหรอเราอ่ะ
ไม่บอก
อ้าวแหมเพื่อนรักทำไมแค่นี้จะบอกไม่ได้ล่ะโธ่มีความลับกันด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
ก็เป็นคนที่เธอรู้จักนั่นแหละ
คนที่ฉันรู้จักคนในบริษัทนี้เหรอ คนในบริษัทนี้เธอไม่น่าชอบใครแบบนั้นหรอกนะใครอ่ะ
ก็ ครับไง
อ๋อครับ ฮะ ครับเนี่ยนะเพื่อนเก่าเราอะนะครับที่ฉันรู้จักใช่ไหมโอ้ my god แหมแล้วทำไมไม่บอกอะไปคบกับเขาตอนไหนเนี่ยแหมเพื่อนรักกันมีอะไรไม่บอกกันสักคำ
ก็ไม่ได้ปิดบังนะเธอไม่ได้ถามนี่
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะแต่ว่าตกลงครับอะเขาเป็นเจ้าของบริษัทอะไรเหรอเขาทำเกี่ยวกับอะไรอะอยากรู้
ฉันก็พยายามขอไปที่บริษัทเขานะแต่เขาก็ดูเหมือนจะบ่ายเบี่ยงไม่ให้ฉันไปก็บอกว่ามันร้อนมันร้อนฉันจะลำบาก
หืมจะร้อนจะลำบากเหรอ เฮ้ยหรือว่าเขาจะเป็นเจ้าของบริษัทแบบก่อสร้างเหรอแบบรับเหมาก่อสร้างงี้ปะ
ก็ไม่รู้อะสิ
โหง่ายจะตายถ้าก็บุกไปบริษัทครับเลยสิง่ายจะตายแล้วก็บอกว่าเซอร์ไพรส์ไง
โหยก็ฉันไม่รู้อะว่าบริษัทเขาอยู่ไหนอะ
นี่เธออยู่ยุคไหนของเธอเนี่ยนี่ง่ายจะตายครับชื่อจริงชื่ออะไรนะ นี่ไงเจอแล้วง่ายจะตาย นี่ค่ะเขาอยู่บริษัทนี้เห็นไหมเนี่ยที่อยู่ก็มีบอกอยู่เดี๋ยวฉันส่ง location ให้ หุ้ยง่ายจะตาย
โอ
อ่ะเรียบ้ร้อยไปกันเถอะ ไปไหนอะพิมพ์เอาก็ไปหาครับไง ตอนนี้เลยอยากจะเห็นความยิ่งใหญ่ของครับแล้วแบบแล้วเหมาก่อสร้างแบบอาจจะสร้างโรงพยาบาลหรือไม่ก็เป็นโรงแรมใหญ่โตอลังการหรือว่าอาจจะสร้างรถไฟฟ้าทั้งกรุงเทพเลยก็ได้ไปกัน ไหนอะแพร มันบอกว่าถึงแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยสวยมากเลยอะ
โห ตึกใหญ่โตมากเลยอะแพร เราเข้าไปกันเถอะไหนไปดูสิ ไป survey ก่อน
เชิญติดต่อเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ใหญ่โตมากนี่ไงมียามอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราถามเขาดีกว่าว่าถ้าจะเจอท่านประธานต้องทำยังไง คุณคะคุณคะ คุณคะ security ครับ ทางนี้
เอาแพรมาได้ไง
เอ้ยท่านประธานเอ้ยอย่าเลยครับ ทำไมนายถึงเอาชุดนี้มาใส่แล้วมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็เนี่ยงานเราไง
งานดูแลบริษัท ยาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จริงแล้วเราเป็น
ท่านประธานปลอมตัวมา
รปภ.
ฮะ โถเอ้ยครับที่แท้นายก็เป็นรปภ.เหรอเนี่ยฉันนึกว่านายเป็นประธานบริษัทซะอีกแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจผิดเองอ่ะนายบอกว่าดูแลบริษัท ก็รปภ.แหละเนาะ แพรเป็นไงทีนี้เธอก็ได้รู้แล้วนะว่าครับทำงานอะไรและอยู่ที่ไหนอ่ะครับและนี่รู้ไหมว่าแพรของเธอน่ะคิดถึงเธอมากเลยอยากจะมาหาเธอที่บริษัทจะแย่ฉันก็เลยพามาเนี่ย
พิมพ์ใครพูดอย่างนั้นฉันไม่ได้พูดซะหน่อย
ก็เธออย่ามา
ครับ นายหลอกลวงฉันต่อไปนี้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกไม่ต้องโทรมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแพ้เอ้าไม่อยากเจอครับแล้วเหรอ
ไม่
เอาครับแพ้ ครับคือ โอ๊ย ไม่รู้จะเอาไงดีเนี่ยครับใจเย็นๆนะ
เพราะเรามันจนเลยโดนเท
เออขอโทษนะพอดีเจ๊ไม่ได้มองเจ๊ไม่ได้มองโทษทีจ้า
เปียกเลย
อาจืยเลยโดนเทจริงๆด้วยเจ๊มาจากไหนเนี่ยไม่เป็นไรโอ้ครับใจเย็นๆนะไม่ต้องร้องนะฉันเชื่อว่าในอนาคตอ่ะนายจะต้องเจอคนที่ใช่คนที่ไม่คิดถึงว่านายจะจนหรือนายจะรวยแค่เห็นหน้าตานายกับจิตใจนายเป็นสิ่งสำคัญก็พอเข้าใจไหมโอโอนะครับโอโอ